ว้าวเกิดซ้ายบน
ไม่มีรุน
อ๋อปั่นเครื่องนี่หว่าไม่เราไม่ห้าวเราไม่ห้าวเราปั่นเครื่องใช่ไหม
ใช่ไหมใช่ไหม มาว่ะ ลีเจียน โอ้ยจบแล้ว เกลียดตัวนี้ หัวใจเต้นตุ๊บๆแน่ๆเลย ยังสบายอยู่ เหลืองตลอดทุกตาเออ
หลงไปหนึ่งดอก ลากไปเล่นบ้านใหญ่
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีบล็อกหน้าต่าง
เอ๊ะไม่มี ปั่นไหนกันอะ ปั่นเล็กโอเค
พี่เด็กสีเหลือง
รอหลุดเหลือง อะ เยลโล่ รอหลุดเหลืองมามีคนแตกแน่ๆแน่นอน <laughs> ความเข้มมันก็จะต่างกัน
มะม่วงมะม่วง
มังก็
ไม่มะม่วงต้องจิ้มแจ่ว
จะ
<laughs>
แจวเป็นแจวจ้ำจึงน้ำพริกไหลลึกนึกถึงแจวอ้าว
แจมปะ
อ้าวเหรอ
พ่อไม่ปั่นกับพี่เด็กแล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไปนู่นเลย
คุณลูกผมมาปั่นไฟพ่อหนุ่ม
กันหน้าต่างหนึ่งธนาสอง
เริ่มมาเริ่มมา ไม่เจอโทเทมเลย
ไม้หมดแมปไปก่อน
พี่เด็กเล่นถึงตอนไหนอะ
ถึงเที่ยงถึงเที่ยง
ลากมาขวาแล้วลากมาขวาแล้วลากมาขวาแล้ว
ปั่นตรงไหนเนี่ย
ลากบ้านฟ้าต่อลากบ้านฟ้าต่อ ที่ปิดมิดบ้านใหญ่
อยู่โซนบ้านเล็กอะแต่ตรงข้ามกับบ้านเล็กเลย
เอาหลงไปหนึ่งดอก
เออ
ขึ้นขวาบนแล้วโอ้ยเขาทิ่มเขาทิ่ม เขาทิ่มมาแล้ว
เราหาคนเราเปลี่ยนคนแน่ๆเลย
เดี๋ยวก็ โดนหน้าต่างเออมันต้องอย่างนี้
เฮ้ยเฮ้ยปิงเหรอวะ
มาปั่นไฟ
เฮ้ยปิง200กว่าตกใจเลย วิ่งเมื่อกี้สะดุด
เด็กหลงในแมทเทพขวากลาง น่าจะตามรอยเท้าแล้ว
ปั่นยาวๆเลยปั่นยาวๆเลย
เขาหลง <laughs> เห็นแล้ว โอ้ยทิมอีกแล้วเนี่ย
จิ้มเก่
นี่ไง 1,000 ไปก่อน
ง เฮ้ยว้าไปแล้วปิงเลย
ไม่โดดเล่นต่อนะ เออ
ติดแล้วนี่หว่า
อีกสักพันจะเป็นอะไรก่อนมัน ไปไหม มานี่
เดินเร็วมาก
มันรัดขึ้นมันรัดขึ้น <laughs> ปิง2,200บวก เล่นไม่ได้ อยู่มันก็ปิง แต่ของโดนานี่ปกติอยู่แล้ว
ใช่ใช่
เออบ้านใหญ่99แล้ว ไม่ได้เกะจุดจิ้มเลย
บ้านใหญ่บ้านใหญ่บ้านใหญ่โอเคเห็นแล้ว เขาวิ่งเร็วมากเลยนะพี่แจม
ครับ
เออโอเคสวย
ไม่มี
สวยครับ เขาอยู่ประตูนู้นกันด้วยนะไป
บอด เอ้ย
เอาด้วยเอาด้วย
ได้ไฮไลท์ลงคลิปอีกแล้ว
นักกีฬาเป็นนักวิ่ง ช่อง ช่องโทนานี่แหละ ทำไมไม่บอดโอ้เจ็บตา เจ็บ <laughs> อะไรวะเนี่ย